คุณเล็กไม่รู้จริงๆหรอคะ ว่าที่แพนทำแบบนี้ เพราะอะไร คุณเล็กนั่นแหละต้องการอะไรจากแพน
ฮะ
ไหนบอกว่าจะดีกับแพนตามคำสั่งหญิงออน แต่หลังจากวันนั้นก็แทบไม่มองหน้าแพนคุยก็แทบนับคำแพนไปทำอะไรให้โกรธอะไรแพน
ฉันไม่คุยเรื่องนี้
หรือว่ากลัว
กลัว กลัวอะไร
กลัวว่าจะนอกใจหญิงออน เพราะว่าชอบแพน
ความคิดเธอ สกปรก
แล้วจริงไหมล่ะคะ
ไม่จริง
แต่ว่าเมื่อกี้ สายตามันไม่ใช่ คราวก่อนก็ไม่ใช่ ยอมรับมาเถอะค่ะ
มาคาดการณ์ฉันเพื่ออะไร ทำไมถึงอยากได้คำตอบของฉันมากขนาดนี้
คุณเล็กไม่รู้จริงๆหรอคะ ว่าที่แพนทำแบบนี้ เพราะอะไร
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น